ดูซีรีส์สงครามส่งด่วนจบ มันคือสงครามของธุรกิจที่ใครไม่ทันก็อาจจะโดนเหยียบจมดิน วันนี้เราจะมาคุยกันว่าจากซีรีส์นี้เราควรระวังอะไรบ้าง ถ้าอยากทำธุรกิจให้รอดในโลกจริง แพม 1. พาร์ทเนอร์ไม่ใช่ญาติ อย่าคิดว่าใจตรงกันแล้วจะรอด ในซีรีส์ตัวละครหลายตัวเริ่มจากความสัมพันธ์ที่ดี แต่พอธุรกิจโตน้ำใจก็หายไป ความจริง ธุรกิจคือเกมผลประโยชน์ ใจอย่างเดียวไม่พอ ระวังทำธุรกิจร่วมกับใคร ต้องคุยให้เคลียร์เรื่องเงิน หน้าที่เป้าหมาย ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ยินประโยค มันไม่เหมือนตอนแรกกับเพื่อน 2. โตไวไปเท่ากับพังไวกว่า บางตัวละครเร่งขยายอย่างบ้าคลั่ง แข่งกับเวลาสุดท้ายเจ๊งไม่เป็นท่า ความจริง ธุรกิจไม่ได้แพ้เพราะเดินช้า แต่แพ้เพราะเดินเร็วเกินไปโดยไม่ดูพื้น ระวังก่อนจะเปิดสาขาใหม่ เพิ่มคนหรือยิงแคมเปญใหญ่ ต้องมั่นใจก่อนว่าระบบหลังบ้านไหวไหม 3. ข้อมูลคือขุมทรัพย์ไม่ใช่ของแจกฟรี ในเรื่องมีการขโมยข้อมูลลูกค้า แผนธุรกิจทำให้หลายฝ่ายเสียหายหนัก ความจริง ข้อมูลเท่ากับอำนาจ ระวัง ธุรกิจเล็กก็โดนเจาะได้นะ อย่าชะล่าใจ ต้องป้องกันข้อมูลลูกค้า และอย่าให้คนในเอาไปขายกิน 4. แข่งถูกอย่างเดียวสุดท้ายเจ๊งพร้อมกันหมด หลายบริษัทในเรื่องตัดราคากันสนุก ปลายทางคือเละ ความจริง คนชนะเกมราคาคือคนทุนหนา ส่วนคนอื่นคือลูกไก่ในกำมือ ระวัง อย่าแข่งถูกจนลืมคุณค่า ลูกค้าไม่ได้รักแค่ราคาถูก เขารักสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น 5. ศัตรูตัวจริงอาจอยู่ในทีมเรา บางคนในเรื่องยิ้มแย้ม แต่แทงข้างหลังแบบไม่รู้ตัว ความจริง คนในองค์กรถ้าไม่มีเป้าหมายเดียวกัน เท่ากับวิกฤต ระวัง ธุรกิจต้องมีกฎ เกมต้องชัด และต้องกล้าคัดคนที่ไม่ใช่ออกก่อนที่ไฟจะลาม สรุปแรงๆ ธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่องทำเงินไว แต่คือการเอาตัวรอดให้ได้ในเกมที่เปลี่ยนทุกวัน ถ้าอยากอยู่รอด อย่าแค่ทำเร็ว ต้องทำให้ถูกด้วย ฝากกดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่กำลังจะเปิดร้าน หรือคิดจะลงทุนกับใคร ดูไว้จะได้ไม่ต้องเรียนรู้ด้วยน้ำตา